โซเลกันเรื่องกินอันนี้ค่ะลูกตื่นแล้วนี่
สวัสดีค่ะ
ไปเรื่อยๆกินว่าเปลี่ยน
ว้ายนั่นเห็นบ่ มาอย่าอุ่นอัวลูก
กินว่าเปลี่ยนเร็วๆเร็ว
บ่มันยังสกปรกมันจิ้มไปลันบ่บัดนี้9 นิ้ว10 นิ้วแม่มันก็สิลงไปในถ้วยเชื่อกินนี่
มันแม่นบ่แม่นอันนี้เอียงเนี่ย
ซิกแอนโลกินสร้างไม่ให้กิน
อันนี้ตีเอิ้นซีกเอ็นโลน่ะ
ห่วยกินให้แหน่จ่ายเงินให้และล่ะห่วย
บัดนี้อันใดที่ สุนัขจะรับประทานได้นี่สองอันเนี่ยอันไหนยุไฟกินได้บัด
สุนัขรับประทานบ่ได้จักอัน
มันสั่งแต่เผ็ดๆไม่น้องเถอะ
แม่น
เอาแล้วลูกกูเฮ็ดจังไดบาดนี้ ตาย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 ลูกกูกินบ่ได้
คุณนะลูกอาหารหมา แม่ไปกินไป
นี่ตัวมาฟ้าแท้
คุณเอาอาหารหมาไป
เบิ่งปอกบ่ได้เนี่ยโอ้ยหนอกูได้ไปหากันไก่คือเก่า
มันไม่เหมือนไก่
กันไก่พ่อไปใส่เอามีดมามีดเรามาเอาถ้วยแม่แม่พ่อแม่กินบ่เป็นแล้วบ่คักแล้วบ่คือแล้วพวกมาโอ้
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ย ได้
ถ้าเงี้ยนี่ก็บุญไหวเหรอ
เขา โอ้มีดกับมีดใหญ่ไปเลย
มีหน่อยปาดบอก มึงนั่ง
มันก็อยากกินเห็นป่ะเอาเนื้อทั้งในให้มันเนี่ย
เออนี่ บัวนั่ง
บอกมันค่อยๆนะอย่าทำอยู่ฟ้านั่งก่อน
นี่อะไรนี่เดี๋ยวนี่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีแม่เอาให้เดี๋ยวแม่ สูมันก็อยาก
บอมยังมีส่วนร่วมเลย ให้ก็บอกกินคาบเอาไปเสี่ยงเปลี่ยนที่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จ๋าทำให้ มันไก่สีหอมเดี๋ยว เสียงกูก็ยากมาสู้ๆ เดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กิน เขาสั่งKFC ไม่กินพี่น้องไม่บุญไว้เอาซองสอดก่อนบ่ ซีมึงก่อนบ่
นี่ไงรถใหม่ ชิลลี่ชีส
เออได้อันเผ็ดเผ็ดตัว อันนี้ลูกกูก็กินบ่ได้ ตายตายเอายังให้มันบ่ อันนี้มันกินได้บ่
น้อยมันรัง
อันนั้นแหละพอที่จะกินได้แน่ลูกเออไปไปเออไปไปไป มันต้องใช้ซอสไหมเนี่ย
ใช่ไม่ต้องกินกับซอส
โอ้ยชีวิต บ่เคยกินพี่น้อง
อย่าว่า
อีหลี บ่เคยกินอันนี้เลย
อ๋อเออมันออกใหม่ นั่นเห็นบ่เพราะจะเห็นกล่องไปรวด
อืม อืมมันคือแล้วเอาซะ
อืมแบบ
อืม อ้วนดีเตียนใจ
พ่อคือบ่โทรหากินเนี่ยวะ
บ่หาหยัง
อืม
มีธุระอย่างนี้คุยน้ำของ
ไปสิบ่กินหอดกินเนี่ยบ่
อืม
เว้ย กดไลค์โพดก็บ่กด
ลูกคิดถึงพ่อแต่พ่อก็คืนวันอีหลีพี่น้อง
โพดก็บ่แชร์ขี้เกียจแหละมื้อเนี่ยอารมณ์บ่ดีแหละ
ห่วย หาแกได้แฟนซะบ่แกได้พ่วงได้พ่อไปดำนา พ่อไปหาเฮ็ดเวียก
นั่นนั่นนั่นเห็นบ่ เป็นอีหลีกี่บ้าแล้ว คือกี่ว่าบ่เอาพี่น้องเว้าต้นไร่นะว่าอย่าเอามาใส่ถ้วยเพิ่นให้บีบกินเป็นสแน็คเก้านิ้ว10นิ้วแม่มันสิลงคลิป
สแน็คคืออหย่างนางงามบ่
ลงอีหลี พุ่นน่ะเต็มซอกเล็บอยู่แม่ก็ได้โอ้ยเนาะ
เราจะเห็นภาพเลยเอ๊ะ กินหัวมันกับ
บอกว่าให้บีบเป็นซอกลงหน่อยไหม
พี่น้องก็ใช้ชีวิตลำบากอ่ะ
บ่ว่าจะอยากบีบซอสใส่ถ้วยอยากเฮ็ดเป็นคือจั่งในโฆษณาหั่นนะ
งอนพอเนี่ยแต่พอนี่แหละงอนแฟนงอนไปได้หรอค่ะ เขาสั่งอย่างในเบิร์ดพ่อเมียสั่งเฮ็ดอย่างก็ไปเฮ็ด เบิ่ง เขาสร้างว่างได้ก็ไปเฮ็ดแม่บอกได้ว่าอย่าลงอย่าลงรูปนั่น นี่จะเป็นปัญหา ฟังบ่บ่เนี่ยบ่ เขาทักมาซ้ำนั่นเขาก็บอกว่าลงได้อยู่สวยดีก็ยัง ก็คือประทาท้ายไปโลดลบเป็นหยังวะ ถ่าไปเลยลงอีกกว่าเก่าอีก ทีอีวันไปอยู่ห้องน้ำเจ๊
เงี้ยเงี้ย
ปิดห้องน้ำนะ เขาต้องลงในเฟซแล้วปะเนี่ยเขาต้องลงในแอปป่ะ คุณลองซิแบบฉันก็จะถอดคุณถอดหมดใช่ไหมเสื้อฉันก็จะถอด
โอ้ยบ่ล่ะ แลกทำไม
แม่อย่าทำอยู่บ้านแตก แม่นแม่ท้าทายเลยว่าสันบู๊ย ส้มกล่องแตก เอ้ยเขาเสียฟังกันดีแล้วมีคนเสียฟังกันดีแล้วค่ะ ดีใจน้ำยู ดีใจน้ำยูหมอพี่เอ้ยเจ้าคือรักษาเยียวยาได้ทุกอย่างดีเนี่ย ไอ้แพทย์พี่ราชาแบบโอ๊ย
จักอันไหนนี่แม่ ก็มีก็เอาเลยเนาะ เพื่อนอย่างก่อนมี มันได้หยังลูก แม่ถามดูมันได้หยัง
แม่อย่าได้อำนาจมืด มามืดมามืดแล้วใจดีเลยแต่แล้วนำเสียงแล้วมีอำนาจ แชทแล้วมีอำนาจกระดอกเดียอีหลี โอ้ยสวย
มันคือยางเอาสั่น
บักฟ้า มันอยากออกกล้องว่ะ หูบังกล้อง
มันยังนอนหลายฮักๆเนี่ยเป็น
หูบังกล้องล่าสุด วันนี้เอาดากบังหมด วุ่นวายค่ะ ลูกชายเขาเลี้ยง KFC ข่อยเนี่ยมาไม่เอา เต็มกล้องเลย ยูมีกับยูฝาก มานี่มาเอา ความสุขเล็กๆพี่น้อง ข่อยจะยูมียูฝากฝากมีลูก เพราะข่อยย่านข่อยเหงาเบิ่งแล้ว ลูกเริ่มใหญ่ไปทั้งหน้าเขาเริ่มจะมีชีวิตเขา เขาเริ่มจะมี คนรู้จุงรู้ใจเขาก็จะไปหากินข้าวกินน้ำนำกัน โดนๆเขาสินั่งติดแงกยุงสีเพราะว่าน้อง เขาไม่ว่างเอามาพิมพ์ตัวมา